สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เราจะพาเพื่อนนะครับมาดูความคืบหน้าของ น้องกล้วยของเรานะฮะย่อบอดี้5นิ้วนะครับก็ ทางด้านนี้นะฮะก็ตอนนี้ก็มีการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทีมช่างนะครับก็ได้ทำการขัดสีนะฮะ นี่ นะครับขัดสีคือแบบวิ้งมากนะฮะ เส้นสายที่ประกอบนะครับก็ถือว่า นะสวยงามปกติเลยนะครับ เรียกว่าย่อบอดี้ไม่มีผลกับภายนอกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะฮะแล้วก็ อยากจะทำนะฮะก็อย่างที่บอกก็คือมองภายนอกเนี่ย จะไม่รู้เลยว่าย่อบอดี้นะฮะเรียกว่าถ้าไม่เปิดประตูรถเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าคันนี้ย่อบอดี้นะครับ นี่ ก็เส้นสายประตูนะครับ ปิดสนิทนะฮะ นะครับ ก็สนิททุกส่วนนะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันรอยต่ออะไรเงี้ยนะฮะเผื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูว่าเฮ้ยมันแทบจะไม่รู้เลยนะว่า คันนี้ได้ทำการย่อบอดี้นะครับ เห็นไหมครับ ระยะ ทุกอย่างสันประตูอะไรเงี้ยปกตินะครับ เห็นไหม ก็เรียกว่าโชว์ผลงานกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ด้านหลังนะครับก็ใส่ปกตินะฮะสำหรับกระจกนะครับ กระจก ส่วนงานทางด้านไอ้ที่เราตัดต่อบอดี้เห็นไหมจริงๆตรงนี้มีการตัดต่อนะก็คือเอาออกไปเลย5นิ้วแล้วก็ประกบหากันแต่เพื่อนๆสังเกตดู นะครับลอนนะฮะลอนทุกอย่างถือว่าเนียนกริบเลยนะฮะเรียกว่าดูไม่รู้แล้วกันนะฮะเพราะปกติเนี่ย ไอ้ลอนตรงเนี้ยมันจะยาว แล้วเอาออกไป5นิ้วแล้วเราก็ย่อหากันเลยเห็นไหม เรียกว่า ไม่รู้เรื่องแน่นอนนะฮะใคร เรียกว่าถ้า เอ๊ะมันเตี้ยได้ยังไงอะไรเงี้ยนะอาจจะมีงงนะครับก็ อยากจะฝากเพื่อนๆติดตามคันนี้ด้วยนะฮะมาต่อที่ตัวของกระบะนะฮะมาต่อที่ตัวของกระบะที่เราได้ทำการเจาะนะครับเจาะเพื่อที่จะใส่อะคริลิกนะฮะแล้วมาดูการเก็บงานของพวกเรานะครับนี่ คงอยู่ปกตินะฮะลอน มีการปิดรูลอนด้วยนะครับ เห็นไหมเรียกว่า ต้องเอาให้เนียนนะครับสำหรับน้องกล้วยคันนี้นะฮะก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าสนใจย่อบอดี้แบบนี้นะฮะก็หาแนวร่วมนะครับมาเล่นด้วยกันนะฮะมาดูทางด้านหลังนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกนะฮะถ้ามองด้านข้างเนี่ยหรือว่าไม่เปิดประตูหรือไม่เปิดฝาท้ายเนี่ยรับรองว่าไม่มีใครรู้แน่นอนว่าย่อบอดี้นะครับเขาจะงงว่ารถคันนี้เตี้ยได้ยังไงนะแต่สำหรับคนที่ติดตามนะครับก็คงจะรู้แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องการโปรโมทเกี่ยวกับ ย่อบอดี้นะฮะเป็นการโหลดที่ ไม่ต้องใช้คัสซีไม่ต้องอะไรเตี้ยมากโดยการเราจะโหลดเตี้ยโดยการย่อบอดี้เอานะฮะจริงๆการย่อบอดี้เนี่ยมัน ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับตั้งแต่ยุค 80 90 เขาทำมากันหมดแล้วนะฮะแต่ว่าใน gen นี้มันเป็น gen ใหม่เป็นบอดี้ใหม่พวก all new ต่างๆนะครับนี่เห็นไหมถ้าไม่เปิดตรงนี้เราจะไม่รู้เลยว่า ยกกระบะขึ้นมานะ5 นิ้ว นะครับ
Set up by NRS Shop NRS Shop Thailand.
นะครับมาดู เรียกว่าโครงเข็นนะฮะโครงเข็นน้องกล้วยนะฮะว่าตอนนี้มันมีความคืบหน้ายังไงกันต่อนะฮะหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยได้ติดตามและได้เห็นเกี่ยวกับโครงเข็นคันนี้ไปแล้วนะครับช่วงล่าง Marvel คอยสปริงนะฮะทีนี้ผมจะมา อัปเกรดให้เพื่อนๆได้ดูว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันบ้างนะฮะก็เราเตรียมที่จะครอบบอดี้แล้วนะฮะนะก็เลยในระหว่างรอขัดสีบอดี้เนี่ยนะครับเราก็มาจัดทรงองค์เครื่องเกี่ยวกับ หม้อน้ำนะฮะแล้วก็อินเตอร์นะฮะ อันนี้เราก็ได้เป็น หม้อน้ำเล็กนะฮะซึ่งมันจะได้แบบโชว์เครื่องลอยๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ กำลังทำระดับน้ำนะเพื่อที่จะให้ อินเตอร์เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่สวยงามนะส่วนอินเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับนี่เราก็จะวางแผนไว้ประมาณนี้นะฮะก็คือ ฝากติดตามมันด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ บอดี้จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาครอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน เนี่ยแล้วก็ อีกไม่นานนะฮะก็จะได้ ยนโฉมแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันจะขี่จริงไหมมันจะขี่ได้หรือเปล่าวะนะฮะรถย่อบอดี้เตี้ยๆแบบนี้ นะครับก็ยังไงฝากติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆนะฮะ
S Shop Thailand.